ไม่ได้ เนี่ยต่อยชิงปิ้วปิ้วมันจะชิงใส่คนก่อนนะชีวิตดีดีที่ลงตัวว่ะคลิปก่อนเพื่อนคลิปก่อนคลิปก่อน อุ้ย หวาดเสียวมีเกิด แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเคยังไง โอเคเคียวติด กูแพ้ไปเนี่ยเพื่อนเดี๋ยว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  โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่คือดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว Raz ปรับใหม่กันนะฮะบอกเลยว่าตั้งแต่ปรับใหม่มาเนี่ยน่าสนใจมากๆใน skill ต่างๆของ Raz ที่ปรับใหม่นะส่วนจะเป็นยังไงนั้นมารับชมกันเลยดีกว่านะฮะนะครับก็สำหรับ Raz ปรับใหม่มาเนี่ยมันปรับมาให้ท่าสองของ Raz เนี่ยมันสามารถชกแล้วชิ่งได้นะครับเพราะว่าชกแล้วชิ่งนี่คือยังไงก็คือชกแล้วเป้าต่อไปที่ถ้าอยู่ข้างหลังอีกฝั่งนะครับไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามนะจะชิ่งไปตัวหนึ่งแล้วก็ทำ damage นะครับอ่ะประมาณนี้ตึงๆนะครับแต่ถ้าดอยลองมามันจะมีอีกหนึ่งเหตุผลที่มันชิ่งไม่ได้คือศัตรูอยู่ไกลเกินนะครับอันนี้แบบเราเห็นเราเป็น bot ไงมันเลยชิ่งได้แต่ถ้าสมมติในเกมจริงเนี่ยถ้าเกิดเราไกลเกินบางทีมันจะไม่ชิ่งให้นะครับแบบไกลเกินคือเรามองไม่เห็นศัตรูว่ามันยืนใกล้กันมันไม่สามารถจะเช็คพุ่มแบบชิ่งได้นะครับยังโดนคงโดนเป้าเดียวแล้วถ้าเรามองไม่เห็นศัตรูนะครับแต่สมมติว่าเห็นนะครับมันก็จะชิ่งได้ซึ่งไอตัวที่ชิ่งเนี่ยเนี้ยไม่ไกลมากนะเดี๋ยวดอยเช็คให้ประมาณนี้ถึงไหมเดี๋ยวลองดู อ่ะประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะชิ่งได้แบบนิดนึงก็ถือว่าทำให้หมัดของแรสเนี่ยไกลมากขึ้นนะครับนะไกลมากขึ้นนะปะ ซึ่งข้อดีคือมันชิ่งได้แล้วก็ถ้าเป็นโดน creep เนี่ย damage มันยังเท่าเดิมก็ทำให้มันเคลียร์ creep ได้ง่ายมากขึ้นมากนะสำหรับแรสนะครับบวกกับปรับใหม่มาเนี่ยตัว passive ของแรสเนี่ยเห็นว่าจะมีหลอดสองหลอดมาใหม่อันนี้คือ passive การถีบของแรสปรับมาใหม่เนาะมันทำให้เวลาคนที่ไม่รู้ว่าเอ้ยอันไหน passive ของแรสจะขึ้นหรือยังเนี่ยก็ดูหลอดใต้เท้าได้นะแล้วก็มีวงโชว์ตลอดนะว่าเออ passive เราระยะไหนมันก็มีวงขึ้นอย่างนี้เห็นไหมอ่ะประมาณนี้เวลา passive พร้อมซึ่งศัตรูเนี่ยมองไม่เห็นวงนี้นะครับแต่ว่าศัตรูจะเห็น stack ใต้เท้าเรานะครับสองขีดอันนี้ถ้าเต็มก็คือผลักได้นะครับประมาณนี้ก็ทำให้การได้แรสง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าจุดเด่นคือท่าสองที่ buff มานี่แหละมันทำให้มันเคลียร์ wave ได้ง่ายมากขึ้นนะสำหรับแรสนะครับอีกข้อหนึ่งที่ดอยอยากจะโน้ตนะเท่าที่ดอยลองเล่นมาดอยรู้สึกว่าท่าหนึ่งของแรสเนี่ยโดน nerf ทำให้ delay นานขึ้นนะดูท่าหนึ่งนะดอยจะหนึ่งแล้วกดตีนะ เห็นปะมันแบบยกขึ้นไปนานมากเลยกว่ามันจะตีได้เมื่อก่อนมันจะแบบ delay ค่อนข้างน้อยหรือแบบหนึ่งก็กดสองไงเรากดสองรัวๆไม่ติดเลยกว่าจะติดคือแบบใช้เวลาระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเรา passive แล้วหนึ่งมันก็ยังยังเร็วอยู่นึกออกปะหรือแบบอ่ะ passive แล้วสองก็ยังเร็วอยู่นะ passive ก็สองนะมันก็ยังแบบ cancel ได้แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ท่าหนึ่งของแรสมันโดนหน่วงๆนะแบบมันกดรัวๆไม่ได้นะกดสองรัวๆมันก็ไม่ออกหรือแบบกดติดรัวๆก็ไม่ออกนะมันต้องแบบใช้เวลาสักนิดนึงทำให้ตอนนี้การจะ chain ซี ซีด้วยท่าหนึ่งกับ ulti หรือท่าหนึ่งกับ passive เนี่ยทำได้ยากมากขึ้นนะครับอาจจะต้องไปแบบหนึ่ง flicker นะครับหนึ่ง flicker นะ เหมือนถ้าใช้ flicker แล้วเหมือน delay มันจะหายไปนิดนึงปะ เอาใหม่นะครับ เท่ากันแหละ <laughs> แต่แค่ flicker มันต่อระยะให้แล้วแบบมัน delay มันน้อยลง มันก็เลย chain ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับท่าหนึ่งของ Raz ที่ nerf ไปนะ เพราะงั้น combo ใหม่ที่ดอยจะแนะนำก็จะกลายเป็น สอง นะครับ ulti flicker นะ passive แล้วก็ท่าหนึ่งซ้ำนะครับอ่ะก็เป็นการจบ combo เนาะคือพยายามจบ combo ด้วยท่าหนึ่งนะจะดีกว่านะพอดอยมองว่ามันหน่วงเยอะนะถ้าเกิดเราสมมติเรา combo เข้าไปแบบเมื่อก่อนเราแบบว่าอ่าแบบ หนึ่งฮะ passive หนึ่งแล้วมันแบบนะกด ulti ไม่ออกบางทีอีกฝั่งมัน flick ออกได้ ถ้าเขามีรองเท้ากันซีเนี่ยเขาหลุดออกมาได้ เพราะงั้นดอยมองว่าท่านี้น่าจะ safe มากกว่านะครับในการเล่นเนาะส่วนปรับใหม่ของ Raz เป็นยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Raz ปรับใหม่นะครับครับก็ตอนนี้เนี่ย Richman Shop เนี่ยมีโค้ดส่วนลดสำหรับช่องดอยโดยเฉพาะมาแจกนะครับโดยเข้าไปที่เว็บเติมเกม Richman Shop นะครับเลือกเกมที่อยากจะเติมเลือกแพ็คที่อยากจะเติมนะครับกดดำเนินการแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่อยู่ใต้คลิปนี้ของดอยได้เลย เมื่อกรอกโค้ดเสร็จนะครับให้กดดำเนินการต่อนะครับระบบเนี่ยจะคำนวณส่วนลดให้นะครับแล้วก็กดจ่ายตามปกติได้เลยนะครับบอกเลยว่าลดเยอะๆเลยนะสำหรับ Richman Shop นะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะครับไปดูคลิปกันต่อมาครับมาดูกันครับว่ามวยปรับใหม่เป็นยังไงนะฮะ ครับแต่เราว่ามันเก่งนะ เก่งขึ้นเยอะ แต่ว่ามีการแอบ buff ท่าหนึ่งนิดหน่อยนะ ให้มี delay ที่เยอะขึ้นนะครับ chain combo ท่าเดิมอาจจะยากขึ้นหน่อย ถ้าถามดอย ส่วนล็อกซี่เนี่ยระยะใกล้มันอันตรายขึ้นนะ เพราะงั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ต้นเกม เอ้ยต้นไม่ใช่เวลสี่อย่าไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ คือถ้าจะยุ่งกับมันนี่คือต้องเอามันให้ร่วงหรือไม่ก็ มั่นใจว่าจะไม่โดนแบบว่าจับแล้วโดนลุม combo ตาย แล้วตอนนี้แรดมี stack ใหม่ใต้เท้าเนาะทำให้เห็นว่าเราแบบว่ามี passive หรือยังนะถ้ามีสอง stack ก็จะต่อย passive ได้นะ
ฝากดู buff แดงให้ที
อืม
โหดเกิน ฝากดู buff แดงศัตรูที รวมตัว กำลังไปช่วย
ฝั่งรับบูแล้ววะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค flick ไม่มีหรอกอยากได้ flick เฉยๆ
ป้อมเลนมังกร
เพราะไงก็รู้ว่าฟาร์มช้าแล้วผม
ถูกโจมตี
ผมรับ wave ไม่ทัน
โจมตี ล็อกซี่
ก็ยัง ก็เตะได้เหมือนเดิมนะหมายถึงว่าเตะขัดมูลาดได้เหมือนเดิม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy. An ally has been
ไม่พอฮะ
enemy.
มี stack ด้วยเหรอ <laughs> ปกติมวยต้องต่อยสองหมัดครับถึงจะอ่าต่อย passive ได้ทีหนึ่งหรือไม่ก็ต้องรอหกวิครับแบบแบบไม่ต่อยอะไรเลย ถึงจะได้ไอ้ stack passive ที่ชกกับกระเด็นเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็เป็น stack ที่มีมีประโยชน์นะ เพราะมันทำ damage แรงด้วย แล้วก็ดันได้ด้วยนะครับ chain combo ได้ด้วย
เลนมังกรหายไปแล้ว
โอ้ไม่ทัน
กำลังไป You have defeated an enemy.
โดน ชกชกชุดเดียวอาจจะไม่ตายเมื่อกี้อาจต้องจ่าย flick แต่ตอนไม่มั่นใจว่า flick แล้วจะตายหรือเปล่านะเมื่อกี้กลัว damage ขาดอยู่นิดนึงเหมือนกัน
Ultimate.
เนี่ยชกชิงได้ละ แต่ว่าต้องมองเห็นในระยะนะครับถึงจะชิงได้ ขอบคุณนะ อุ้ย อืม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รูนอะไรเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
รูนเขียวด้วยอุ้ย ไม่ได้
You have defeated an enemy.
ต้องบอกท่าหนึ่งมันติด delay เยอะขึ้นนะเพราะงั้นอาจจะ ต้องดูหน่อยว่าอีกฝั่งมีรองเท้ากันซีซีอ่ะไม่งั้นจะ chain คอมโบแป๊กได้นะครับสมัยนี้ อีกฝั่งไม่ออกนะตอนนี้ มีคนออกอยู่ศูนย์คนเนี่ยต่อยชิงปิ้วปิ้วมันจะชิงใส่คนก่อนนะก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือโป๊กโดนชัวร์ข้อเสียคือ มันอาจจะเคลียร์ creep ยากหน่อยบางทีอยากให้ชิง creep แต่ว่าข้อดีเยอะกว่าครับโป๊กโดนคนไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
อืม
Onslaught. กลางของเราถูกโจมตี คาเฟนี่
อืมท็อกซี่อยู่นู่นจับไปละ โอเค ไม่ต้องใช้
เกอร์โยก
อืมฟิก ต่อยชิ่งเนี่ยต่อยทะแยงทะแยงก็ยังชิ่งอยู่นะครับมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันทำให้ระยะต่อยเราไกลขึ้นนะฮะ แต่ว่า ยืนห่างๆกันดีกว่าตัวนี้อันตราย เรียบร้อยเข้าไปหนึ่งหมัด อุ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบเกิด ดูแลพี่ ดูโล่ จะพลิกจับปะเนี่ยท่ามันน่ากลัวว่ะ จ้าโอเค เนี่ยเคคลิปง่ายสองหมัดคลิปตายแล้ว <laughs> ชีวิตดีๆที่ลงตัวว่ะ เฮ้ยมีรีเลือดด้วยว่ะยอด นวัตกรรม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตอนนี้คืออีกฝั่งยืนหลังคีปไม่ได้นะเมื่อก่อนทำได้นะเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ละ ถ้าทำแล้วอาจจะเสียเลือดฟรีได้โดนชกทะลุชกทะลุเออ ว้าวโดนเลือด regen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตึงๆโอ้ยงี้ทิปก็ combo กับแรดดีขึ้นดิมันชกทะลุได้
ช่วยดู
โอ้หมัดเดียวคลิปหายเลยวะ ถ้าเกิดมีลิงก์อยู่ คอมโบ เรียบร้อย อุ้ยติดติด no
An ally has been defeated.
แต่เขาตายสองเลย
An enemy has been defeated.
แต่เราว่ามันน่าจะเคลียร์ creep ง่ายอะตอนนี้โซนง่ายไม่มีปัญหาเคลียร์ creep แล้วเนี่ยต่อยปึ๊กปึ๊กก็แป๊บเดียวก็ creep หมดเกือบหมดกองละ เฮ้ย โอ้ เกือบแตก เพื่อนรอฮิวให้อยู่ มัดชิ่งอุ้ยแรงอยู่นะ ผมจะตายแล้ววะเพราะว่าผมกลับก่อนเดี๋ยว แล้วกัน เรียบร้อย <laughs> ผมรอตั้งนาน ก่อนมันจะเข้าระยะถีบผมพอดี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวลาออยเลยอุ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย An ally has been defeated.
อุ้ยเกือบตาย อืม แปลกๆ เอจี้ไม่ค่อยจะพอซะ
ตัวจริงมาแล้ว ขอเช็คระยะหน่อย
เรียจี้แป๊บหนึ่ง
เลนกลางของเราถูกโจมตี
กันผมกดไปแม็กว่ะ
Has been defeated.
An enemy has been defeated.
อืม
ขอเช็คระยะหน่อย
แปลกว่ะ
Ally has been defeated. Enemy double
โอ้โห
ขอเช็คระยะหน่อย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
แปลก
รวมตัว
อืม
ถอย
โอ้ ไม่ต้องถอยแล้ว
An ally has been defeated.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
Infinite Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Legendary!
Nice assist.
ลอยไปได้
อืม จะโชว์ประสิทธิภาพการเคเวฟอะตอนนี้ นี่ครับ โชว์การกันบ้าน
Your tower has
Hello, motherfucker.
โอ้เพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แทงเขานี่แหละ
Your tower has been destroyed.
อืม ตีฟอร์มครับให้เตะออกของกันด้วยดิตอนนี้เรา เบิร์ดขำๆไม่ได้ รีเดอร์ให้เต็มกัน มันจะโป๊กเรื่อยๆดิ แต่เรามีโอกาสชกมูหลาดตายได้อยู่นะ ถ้าเขาประมาทโอ้แต่คนอยู่เยอะมากเลย
Your tower has been destroyed.
อืม แต่อะไรเงี้ย หมัดชิ่งเงี้ย ก็ฆ่าแวนการ์ดง่ายขึ้นเยอะนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
อืมไม่ได้วะ
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
รวมตัว รวมตัว
ขอเช็คระยะหน่อย
อืมตายเลยว่ะแรงจังวะ วิลิง
รวมตัว รวมตัว
คลิปก่อนเพื่อนคลิปก่อนคลิปก่อน อุ้ย หวาดเสียวมีเกิด แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
กำลังถูกโจมตี
โอเคยังไง โอเคเคียวติด กูแพ้ไปเนี่ยเพื่อน เดี๋ยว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 วนกัด ได้ลุ้นนะเมื่อกี้คิดไม่เคลียร์
Your team has destroyed a tower.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเค โอ้ เกือบนะเมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าเกิดวิโรตายที่แพ้แล้วนะเมื่อกี้เลือดป้อมแม่งเหลือขีดหนึ่ง เกือบไปจริง
ข้าจะอาบเจ้าให้คว่ำ
เราก็ขึ้นทางเอสอยู่นะมัน นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Raz ปรับใหม่ในวันนี้นะดอยก็มองว่าตัวมันเนี่ยมาปัจจุบันนะใน patch นี้ที่มัน buff มาท่าสองเนี่ยเคลียร์ creep ง่ายขึ้นเนี่ยแรดเริ่มกลายเป็น mage ที่แท้จริงมากขึ้นนะเมื่อก่อนแรดเนี่ยเวลา draft มาแต่ทีนะคนจะมีคนถามตลอดว่าจะเคลียร์ creep ไหวไหมจะทำ wave ได้ไหมนะครับตอนนี้แรดเนี่ยชก creep ก็สบายนะชก creep สองหมัด creep หายไปแล้วสองตัวสบายสบาย cooldown ไวบางทีอีกฝั่งโดนต่อยฟรีด้วยเพราะว่ามันชิ่งไปโดนฮีโร่มากกว่านะมันจะเล็งฮีโร่ก่อนนะไอการชิ่งเนี่ยซึ่งดอยมองว่ามันดีมากๆนะครับแล้วก็มันทำให้แรดเล่นง่ายมากขึ้นถึงจะมีการ nerf ท่าหนึ่งก็จริงที่ทำให้มีการหน่วงมากขึ้นแต่ดอยมองว่าถ้าคนที่เป็น main แรดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในการเล่นหรอกเขาคงปรับปรุงคอมโบเองได้นะครับส่วนตัวดอยมองว่าตอนนี้น่าจะเกือบขึ้น rank S ได้แล้วค่อนข้างเก่งขึ้นมากนะครับถ้าไม่ติดว่ามันโดน nerf ท่าหนึ่งเนี่ยตัวมันน่าจะเทพขึ้นมากนะแต่ว่าตอนนี้ดอยมองว่ามันเล่นได้แล้วนะครับเป็น mage ที่สามารถใช้เล่นทั่วไปแล้วเพราะมันเคลียร์ wave ง่ายนะครับแล้วก็ยัง gank เก่งเหมือนเดิมเลยอันตรง ulti อันตรายเหมือนเดิม damage ไม่ได้โดน nerf แถม buff ท่าสองให้ใช้ง่ายมากขึ้นด้วยนะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นแรสเป็นนะดอยมองว่ามันกลายเป็นตัว meta แล้วต้องเล่นเป็นนะวงเล็บว่าเล่นเป็นถ้าเล่นไม่เป็นเราก็อาจจะเฉยๆเล่น mage ตัวอื่นอาจจะง่ายกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวซับแรสปรับใหม่เนาะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน